ที่เคารพครับ ร่างอันปราศจากวิญญาณซึ่งตั้งอยู่บนฌาปนสถานที่ปรากฏแก่สายตาของ ทุกท่านขณะนี้คือร่างของคุณพ่อไหเล้งแซ่อึ้ง ซึ่งได้ถึงแก่กรรม เมื่อวันที่ 23 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 นำความเศร้าโศกเสียใจ และความอาลัยสู่บุตรธิดาและญาติมิตรเป็นอย่างยิ่ง เพื่อตอบแทนคุณงามความดีของคุณพ่อไหเล้งแซ่อึ้ง ที่มีต่อสังคมโดยรวม และอุปการะเลี้ยงดูบุตรธิดาให้มีความเจริญงอกงาม ด้านอาชีพการงาน บุตรธิดาและญาติมิตรจึงได้พร้อมกันจัดพิธีบำเพ็ญกุศล ตั้งแต่วันที่ 23 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 เป็นต้นมาจนถึงวันนี้ โดยจัดให้มีการทำบุญเลี้ยงพระสวดมาติกาบังสุกุลสมาทานศีล แสดงพระธรรมเทศนา และประกอบพิธีฌาปนกิจศพในวันนี้ คณะเจ้าภาพได้จัดให้มีพิธีทอดผ้าบังสุกุลเพื่ออุทิศส่วนกุศล แด่คุณพ่อไหเล้งแซ่อึ้ง และเสริมบุญบารมีแก่คณะเจ้าภาพญาติมิตร ตลอดจนท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน หากดวงวิญญาณของคุณพ่อไหเล้งแซ่อึ้งได้รับทราบคงจะมีความปิติ และอนุโมทนาตลอดทั้ง อำนวยอวยพรให้ท่าน ประสบสุขสวัสดิ์ตลอดไป ในลำดับต่อไป จะเป็นพิธีทอดผ้าบังสุกุล ผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติได้ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุล เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลตามลำดับดังนี้ ลำดับที่หนึ่งขอเรียนเชิญคุณชนมณีบุตรวงศ์ ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลขอเรียนเชิญครับ และขอกราบอาราธนาพระแดนดิน พุทธเวสโกผู้ช่วยเจ้าวาดวัดหลวงอรัญเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล คณะเจ้าภาพต้องขอขอบพระคุณคุณชนมณีบุตรวงศ์ที่ได้กรุณาให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ นายธีรวัฒน์สุรพันธ์ ประธานสภาเทศบาลตำบลบ้านใหม่หนองไทร ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลขอเรียนเชิญครับ ขอรัตนาพระ ชัยทอง อาสโกพิจารณาผ้าบังสุกุลครับ ขอขอบพระคุณคุณธีรวัฒน์ สุรพันธ์ประธานสภาเทศบาลตำบลบ้านใหม่หนองไทรนะครับที่ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุล ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนายณรงค์เจียวประเสริฐ รองประธานมูลนิธิสว่างเที่ยงธรรมสถานอรัญประเทศให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลขอเรียนเชิญครับ ขอรัตนาพระพิบูล พุทธิยาโนพิจารณาผ้าบังสุกุล ขอรัตนาครับ ขอขอบพระคุณนายณรงค์เจียวประเสริฐรองประธานมูลที่สว่างเที่ยงธรรมสถานอรัญประเทศนะครับ ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุล ลำดับต่อไปขอเชิญ ดร.รัตนฤทธิ์ หิรัญธนชัยยา รองนายกเทศมนตรีตำบลบ้านใหม่หนองไทรให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลขอเรียนเชิญครับ และขอรัตนาพระสมบูรณ์โกวิโท เป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลครับ ขอขอบคุณดร.รัตนฤทธิ์ หิรัญธนชัยยารองนายกเทศมนตรีตำบลบ้านใหม่หนองไทร ที่ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุล ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญนายสรพงษ์ศรีสังวาน สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว อรัญประเทศเขต2ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลครับ และขอรัตนาพระสุวัฒน์ จันทตโล เป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลครับ ขอขอบคุณ นายสรพงษ์ศรีสังวานสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว อรัญประเทศเขต2นะครับที่ได้กรุณาให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลครับ ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญนายบรรพตศรีพรหม กำนันตำบลบ้านใหม่หนองไทรให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลครับ ขออาราธนาพระไพโรจน์ปัญญาวุฒโธ เป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลครับ ขอขอบคุณนายบรรพตศรีพรหมกำนันตำบลบ้านใหม่หนองไทรที่ได้กรุณาให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลครับ ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญ คุณยุวพร พิติพิทยานายกเทศมนตรี ตำบลอุดมธรรมอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลครับ ขอรัตนาพระพิษณุอรินทโม พิจารณา ผ้าบังสุกุลครับ ขอขอบคุณคุณยุวพร พิติพิทยา นายกเทศมนตรีตำบลอุดมธรรมอำเภอประสังจังหวัดบุรีรัมย์ที่ได้กรุณาให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลครับ ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญนายก่อเกียรติคติกำจร นายกเทศมนตรีตำบลบ้านใหม่หนองไทรให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลขอเรียนเชิญครับ และขออาราธนาพระครูสังฆรักษ์วินัย ธรรมรโตผู้ช่วยเจ้าวาดวัดหลวงอรัญ พินาผ้าบังสุกุลครับ ขอขอบคุณ นายก่อเกียรติคติกำจรนายกเทศมนตรีตำบลบ้านใหม่หนองไทรที่ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุล